เขาตัวเน้นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ
ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับ ครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีเดินทางมานะครับหาบ่าวแหลมนะครับ
เข้าสามตัว นะครับเนาะ
นัดกันกับพ่อแต้มนะครับมา
83ตรง
ลงตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาคือเก่านะครับพี่น้อง FC
งวดนี้โปรแกรมจะว่ามา
มีผู้โชคผู้มันบ่เนาะพี่น้อง FC เมื่อคืนนะครับลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับ เอาถ้าบ่ได้ลงย่ำใดเขาย่ำนั่นนะครับเซียนนาดีบ่ได้ตามย่ำใดเขาย่ำนั่นเลขพ่อแต้มนะครับ
เมื่อกี้นางเต้นลืมเนาะเต้นนางพอดีพอดี
อันนี้บ้านบ่าวแหลมนะครับเด้อ บ้านเรือนไทยนะครับ
นางอัดได้สบายเลย
เอาเพิ่นอยู่ประเทศใดคือมีธงชาติสหรัฐอเมริกา สัญชาติใดบ่าวแหลม สัญชาติใด สัญชาติอเมริกาบ่
สวัสดีค่ะ
เอาพี่น้อง FC พา เขามาเยี่ยมมายำนะครับบ่าวแหลมนะครับเบิ่งสำนักงานเพิ่นพุ่นครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ยเพิ่น เดี๋ยวนี้เพิ่นว่างตัวเลขแนวทางนะครับ
วางแนวทางวัดมือพี่น้อง
ครับจักห้าน้อยจักหยังแด่พี่น้อง FC พุ่น
เขาได้พี่น้องพวกน่ะเห็นว่าเขาจวดเล่แต่ละมือ
เอา
เขามาแต่เช้าแล้ว
อันนี้ก็พ่อแต้มครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือเห็นมานำไก่ใส่น้ำเหล็ก
โอ้
ไปหาอยู่เฮือนก็บ่เห็น
อยู่เฮือนมีงาน
เต้
เปิดเครื่องเสียง
เอามาเอาอยู่พี่ละบัดนี้จังค่อยเงียบสงบดีเนาะบ้านบ่าวแหลมนะครับ
อัดบ่ได้มาพี่ ตามลาวพัฒนาต่อห้อง
มื้อคืนเข้าบ่มื้อคืน
นี่83เน้นไหนเขาตัวเน้น
บ่ได้ตามยามใดได้ยินข่าวว่าเขา83ตรงๆบ่นี่
แมน
ป๊าดโธ่
เลขวิ่งเขาทั้งหมดทั้งล่าง
เลขวิ่งเขาทั้งบนทั้งล่าง
แมน
โอ้ FC ในคุมบ่เฮียจนบ่พ่อแต้ม ก็มีนั่นย่นบ่
มีอยู่ ลงกลุ่มอยู่
ครับ
ก็บ่ว่าดอกเพราะว่ามันบ่เข้ามาโดนแล้ว
เอารอบนี้ แม่นก็บ่ได้ว่าดอกเพราะว่ามันถิ่มช่วงมันโดนเนาะ
บ่ได้ว่า แมน
เอามาตามต่อกันรอบใหม่นะครับงวดประจำวันที่ใดพ่อแต้มรอบนี้
12วันศุกร์ที่12
วันศุกร์ที่12ครับเบิ่งผลหวยลาวเมื่อคืนออกซะก่อนเนาะพี่น้อง FC ครับ ลาวพัฒนานะครับวันพุธที่10มกราคม2567เลขที่ออก298391นะครับ เลขล่างออก83ครับพี่น้อง FC เขาตรงๆครับทึ่งเลขวิ่งนะครับของพ่อแต้มนะครับเขาทึ่ง2ตัวนะครับเลขวิ่งนะครับ
บ่ปันเลยเนาะ
เอา ทึ่งเลขวิ่งทึ่งสุดจับคู่ตรงๆนะครับพี่น้อง FC เอามาตามต่อกันรอบไหมนะครับมาเบิ่งสูตรกับพ่อแต้มไปนำกันนะครับ เอาพี่น้อง FC เบิ่งเลขวิ่งนะครับเด้อของพ่อแต้มนะครับเลขวิ่งนะครับ
เลขวิ่ง ครับงวดที่ผ่านมามันได้6กับ1เนาะพี่น้องเนาะ6กับ1กับมา1นะครับมาบน ครับงวดนี้มันได้2กับ7ได้พี่น้องเด้อ วันนี้อีกสูตรนี้เห็นบ่ครับ ครับสูตรนี้ก็1กับ2 1กับ2กับมา1นี่ครับ งวดนี้สูตรนี้มันได้4กับ5ที่พ่อแต้มบอกให้ฟังนี่ สูตรนี้มันสิมักส่วนมากจะมาแตะบนนะครับ ได้4กับ5หรือ FC จะมักจับคู่กันเลยก็ได้7 4 7 5 2 4 2 5ลองเบิ่ง นะครับ เอาเบิ่งไว้ได้พี่น้องนะเอาเขียนไว้เลขวิ่งนะครับ ครับบัดนี้พ่อแต้มพามาเบิ่งสูตรใหญ่นะครับ สูตรใหญ่พ่อแต้มใหญ่พี่แล้วมันเต็มแล้วหัวเล่มนั้น ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้9 901กับมา9กับ1อันนี้890กับมา8กับ9อันนี้789กับมา8กับ9ครับ สูตรนี้3 4 5กับมา3สูตรนี้890กับมาทั้ง8ทั้ง9พี่น้อง ส่วนสูตรนี้2 3 4กับมา3นะครับ งวดที่ผ่านมาพอแต้มเอาสูตรนี้มาจับกับสูตรนี้นะครับ สูตร890นี่มาจับใส่กับ3 4 5แม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวพอเตรียมเบิ่งก่อน แม่นแล้ว นะครับ แม่นเอาสูตรนี้มาจับกับสูตรนี้กับเข้า83คือเก่านี่ นะครับ สูตรนี้มาจับสูตรนี้กับเข้า เดี๋ยวพ่อแต้มจะเอาสูตรนี้นะพี่น้องเด้อนี่5 6 7นี่ จับกับ3 4 5นี่ นะครับเห็นบางงวดที่ผ่านมาเขา83ตรงๆนะครับ เพราะว่ามันสิส่วนกันอยู่6 6กับ7นะครับ พ่อแต้มจีร่องจับ6คู่6กับ7นะครับ เป็นตัววิ่งเลย
เอาพี่น้อง FC มาเบิ่งเลขวิ่งเด่นๆของพ่อแต้มนะครับ
มันก็สิบ่ได้หลายหางพร้อม เส้นกันเด้อพี่น้องบ้านเบาแหลม หรือว่าเซียนปลาตาน ศุกร์ที่12 2567 74อย่าบอกว่ามันออก75อีกเด้อ <laughs>
อิหยังก็เกิดขึ้นได้เลขลาวพี่น้อง FC ถ้าออกตัวเดียว3งวดซ้อนก็ออก
แมน
นะครับเฮาอย่าไว้
63
วางใจนะครับเลขตัวเก่าอย่าเผลอนะครับพี่น้อง FC
64 65นะครับ
เอารอบนี้6คู่บ่พ่อแต้ม
เอา6คู่
อ๋อพี่น้อง FC แขนกระชับเขาก็เก่านะครับพี่น้อง FC
มันหลายคู่ลิตขึ้นน้ำ FC ไหมมัน
ครับ
ลงทุนหลาย
แม่น
แต่ว่าเขาตัวเน้นให้หรอกว่างวดผ่านมากอะไร
เฮาปล่อยเลขวิ่งแม่นๆแล้วก็ลูด ก็ซ้ำถือคือเก่าเนาะพ่อแต้ม
แม่น เดี๋ยวให้ตกกันจาก2ตัว ครับกันเบิ้ลกันเป่าไว้นะพี่น้องเนาะ3344
อิหยัง เป็ดติ
เปียด ครับ
ทะเลาะกัน
กัน33กับ44
ครับพ่อแต้มสิบเน้นให้ได้พี่น้องเด้อ ครับเพราะว่าเลข6คู่นึงเนาะครับเนาะ ครับ เอาวันศุกร์ที่12มกราคม2567นะครับเนาะลาวพัฒ
พ่อแต้มบ่เน้นให้จักคู่บ่พ่อแต้ม
บ่เน้น
บ่เน้นบ่ เอาขอบคุณพ่อแต้มนะครับที่นำ
ครับผมครับผมให้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ
เสนอตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่12นะครับวันศุกร์นะครับ
ครับ
เอารอบนี้นะครับยังคอยมาเบิ่งกันนะครับเทียนอดีตสรุปอีกรอบหนึงนะครับพี่น้องพี่ ครับวันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2567 นะครับลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับบนล่างวิ่งลูด 6 กับ 7 นะครับพี่น้อง FC 6 กับ 7 นะครับ ชุดประกบคู่เนี่ยนะครับมี 6 7 แล้วก็ 3 4 5 นะครับเอามาประกบกันก็ได้ 7 3 7 4 7 5 นะครับ 6 3 6 4 6 5 กันเบิ้ลเด้อครับเด้อพี่น้อง FC 3 3 กับ 4 4 ครับ เอาก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคมัน ไปนำกันนะครับกับลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเชียร์นาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าพบกันไหมครับผม